สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมทาวน์โฮมสองชั้นกันนะคะ หลังนี้นะคะเราก็จัดไว้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งบ้านของลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของหน้าบ้านค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะคะ ประตูรั้วนะคะ ก็ใช้เป็นประตูรั้วสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของกำแพงนะคะ เราก็กั้นถึงฝ้าเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ ทาวน์โฮมสองชั้นของเรานะคะ ก็มีอยู่สามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ หน้ากว้างนะคะ กว้างถึงห้าเมตรเลยนะคะ ยาวถึงยี่สิบเมตรเลย นี่นะคะเข้ามานะคะในส่วนของห้องรับแขกค่ะ เราก็จัด built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวีนะคะ ก็มีโซฟาค่ะ โต๊ะนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะลูกค้านี่นะคะ พื้นที่ยังเหลือเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ในส่วนของห้องครัวของเรานะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะ เราก็ได้จัดเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะสำหรับสี่ท่านนะคะสี่ที่นั่งนะคะ ตู้กับข้าวนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ ในส่วนของซิงค์ล้างจานเราก็มีให้ทุกหลังเลยนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของใต้บันไดนะคะ ก็สามารถกั้นเป็นห้องเก็บของได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในส่วนของด้านล่างนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีลานซักล้างนะคะ ข้างหลังค่ะนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าลานซักล้างของเราก็กว้างมากนะคะ แล้วก็มีก๊อกน้ำไว้ให้นะคะ มีปลั๊กไฟนะคะ เผื่อลูกค้านะคะจะวางเครื่องซักผ้านะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสองนะคะ ในในส่วนของชั้นสองนะคะ ก็จะมีเป็นห้องนอนนะคะ สามห้องนอนค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำสองห้องน้ำนะคะ มีระเบียงทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นในส่วนของห้องนอนหลังนะคะ เราก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่นะคะ ก็เตียงนะคะ เตียงประมาณห้าฟุตนะคะหกฟุต ก็สามารถวางได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีระเบียงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหลังนะคะ หลังบ้านนะคะ ลมดีมากๆเลยนะคะ บ้านของเรานะคะฝ้าจะสูงมากๆเลยนะคะ เพื่อความโปร่งโล่งสบายนะคะ อยู่ในบ้านจะทำให้ไม่รู้สึกร้อนนะคะลูกค้า ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ แต่เราจัดไว้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีชั้นวางชั้นวางหนังสือนะคะ ชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้นะคะ โซฟาค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะ มีสมาชิกในครอบครัวเยอะก็จัดเป็นห้องนอนได้นะคะ มีหน้าต่างนะคะ สองฝั่งเลย แต่ไปดูอีกห้องนอน นี้นะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ เป็นห้องนอนข้างหน้านะคะ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะ จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็ กว้างนะคะ แล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เตียงหกฟุตค่ะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงอีกนะคะ ระเบียงด้านหน้าค่ะ ออกมารับลมได้เลยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าอากาศดีมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศแบบสงบนะคะ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ แนะนำนะคะที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมของเรานะคะ ภาย รอบๆโครงการนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านยานะคะ บริการขนส่งนะคะ ธนาคารก็มีนะคะ การเดินทางนะคะ ถ้ามาจากหาดใหญ่ก็ขับรถเพียง สิบ นาทีนะคะ หรือถ้ามาจาก สาม จังหวัดนะคะ ก็ อยู่ซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดง ตำรวจนาหม่อมนะคะ ตอนนี้นะคะจองบ้านอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้นะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ สำนักงานขายของเราก็เปิดทุกวันเลย วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ